เคนะครับ <coughs> โอเคครับวันนี้ผม Snowman นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Poke saga นะครับ เริ่มต้นด้วยยักษ์ฟ้าโอ้ยทำไมมันต้องเป็นยักษ์ฟ้าด้วยวะตัวมีเป็นร้อยมีเป็นล้าน ผมเลือกที่จะเล่นยักษ์ฟ้านะ ขาดแบบหวังการ์ดอนบิตินี่เซเลบี้ยักษ์ฟ้าก็ยักษ์ฟ้า ผมก็จะกลับมาเล่น Poke saga ในรอบหลายปีนะครับ ไม่ได้เล่นมานานมาก Poke saga แล้วก็แบบไม่ได้อัดคลิป ไอ ดี นั้นคือแบบอยู่ดีผมก็เลิกเล่นไปเลยนะ แต่ก็ลืมแบบรหัสลืมแบบเพราะว่าตอนนั้นตั้งไว้มั่วๆลืมเลยทีนี้ ก็จะกลับมาเล่นนะครับ รอบนี้ก็กลับมาเล่นแบบชิวๆนะครับแบบขายฟรีไม่เติม ไอ ดี นู้นยังมีเติมนะ ไอ ดี นี้ผมว่าจะไม่เติมเลย กลับมาเล่น กลับมาตบเพื่อนเหมือนเดิม ผมชวนเพื่อนมาแบบอุ๊ยมันหาเกมเล่นอะแบบไลน์เลนเจอร์ก็แบบเล่นแบบซื้อแต่ไอดีมานั่งปั้นนั่งปั้นอ่าเซเว่นไนท์ก็เล่นนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เลิกเล่นไปละเลิกเล่นตอนใครผมปีหกผมก็เลยเลิกเล่นไปไม่รู้ทำไมเลิกเล่นเหมือนกันรู้สึกมันเบื่อเบื่ออาจจะกลับไปเล่นเซเว่นไนท์สักนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็มานั่งปั้น Poke saga กลับมาตบเพื่อนเหมือนเดิมครับ ตามคอนเซปต์เดิมเรา กับการเริ่มต้นปีนะครับ ด้วยเซิร์ฟหนึ่งศูนย์สองห้า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้านะ ไปไกลมาก เออผมเล่นล่าสุดมันอยู่ประมาณหกห้าสามมั้งไอดีเซิร์ฟนั้นหกห้าสาม ตอนนี้เซิร์ฟแม่งมีเป็นพัน ตอนนี้ก็วันที่สามสิบแล้วนะครับ สามสิบธันวาก็ใกล้จะหมดปีแล้ว ใกล้ที่จะหมดปีแล้วนะครับ คงมีกิจกรรมอะไรดีๆให้ผมนะ ตอนแรกผมก็กล่าวรีหาการ์ดอนวิตินี่เซราบี้นะครับ เพราะว่าแบบอยากได้นะครับ แบบตอนแรกก็นั่งรีหาไปเออตอนแรกคุยกับเพื่อนไว้ว่าจะไม่รีไอดีนะ แต่ผมก็แบบอู้ไอดีแรกแม่งได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ไอดีสองก็อะไรก็ไม่รู้ ผมรวมเกือบห้าไอดีของผมอ่ะเออจนได้ยักษ์ฟ้ามาก็เลยเออเล่นละกันยักษ์ฟ้านะ ถึงจะไม่ใช่ตัวที่หวังก็เถอะ แบบหวังแบบการ์ดอนเหมือนไอดีเก่าอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไร <coughs> ตัวนี้ก็ตัวนี้แหละยักษ์ยักษ์ฟ้า ผมก็อัดในโทรศัพท์นะ ก็อาจจะแปลกๆหน่อย ปกติผมอัดในคอมนะ แต่รอบนี้อัดในโทรศัพท์เพราะว่า กลับบ้านปีใหม่ คอมอยู่หอนะครับ ก็เลยต้องอัดในโทรศัพท์ อืม ก็เลยรีไอดียากอีก ปกติแบบรีเทียแบบ สี่จอนะ กลับมาบ้านได้รีในโทรศัพท์ได้รีเทียจอนะ ก็เลยเออ ก็เลยไม่ได้การ์ดอนสักทีก็เลยช่างมันแล้วกัน เล่นยักษ์ก็ยักษ์ ตอนแรกเกือบได้เล่นยักษ์ส้ม ดีนะไอดีท้าย ได้ยักษ์ฟ้ามาก็เลย เออ พอทำใจได้ โอเค ก็อาจจะกลับมา <coughs> ลงคลิป Poke saga นะครับ เพราะว่าจะกลับมาตบเพื่อนเหมือนเดิมนะ รอบนี้มีสองคนให้ตบนะ ก็ไม่รู้จะโดนเขาตบหรือจะโดนเขาตบก็ไม่รู้ แต่ว่าจะเล่นแบบสายฟรีครับ สายฟรีแบบล้วนเลยนะ แบบฟรีจริงๆนะไม่เติมนะ กะว่าจะแบบไม่เติมเลย เพราะว่าเติมไปก็ สู้สายเติมคนอื่นไม่ได้นะ แล้วเพื่อนก็แบบไม่เติมกันด้วย ก็เลยว่าจะเล่นสายฟรีก็ตบเพื่อน ช่วงแรกผมน่าจะโดนเพื่อนตบยับอะแม่ง คนหนึ่งกาดอนคนหนึ่งวิตตินี่ ส่วนผมยักษ์ฟ้าโง่ๆ ดูดิ ลืมเลย ด่านนี้แม่ง ตีไม่เข้า ยังเอามาอีกยักษ์ไอชิบหาย <laughs> ตาย โอเค ได้เคลบี้มาผมยังดีใจกว่าอีก ไม่เป็นไร เผื่อในอนาคตเปิดได้ลูเกีย เล่นบิน ต้องเปลี่ยนยักษ์ออกก่อนนะ ผมว่า ต้องเอานกเป็ดน้ำเข้ามา นกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำนี่ตัวเก่งตัวตึง เรามองข้ามไม่ได้นะ นกเป็ดน้ำนะ ด่านนี้สำคัญมาก สำคัญต่อชีวิตแล้วครับหิน ยัดไปเลยแล้วกันหนอน เฮ้ย เชี่ยไม่น่ายัดเลย ช่างมัน ยัดไปแล้วก็ช่างมัน สกิลก็อัพสักนิดหน่อย สัก นิดนึง นี่ก็ อ๋อ กดผิด เอ้า พลังหมื่นหนึ่งแล้วนะ โห ท่าน้ำหมดเลย แพ้พืชน้ำแข็ง นี่ไงเพื่อนผม โหโห เวลยี่สิบสาม นี่ไงกาดอนด้วย โอ้ย นี่ไอดีผม ไอดีไหนวะนะ ไปไป เราไม่มีไอ ซีอุยเหรอวะ ชื่ออะไรนะ ผมลืมแล้ว ไม่ได้เล่นโปเกมอนนานมาก ลืมชื่อหมดแล้วตอนนี้ แบบ ลืมไปหมดเลยแบบ ตัวชื่ออะไรบ้างวะเนี่ย จำได้แต่แบบตัวแต่ก่อนจำได้หลายตัวอยู่นะ เดี๋ยวนี้ก็จำไม่ค่อยได้ ไม่เป็นไร เรามีพลังเป็ดน้ำนี่ไงโคตรแรงเชี่ย ก็ ช่วงปีใหม่ก็น่าจะมีกิจกรรมดีๆไม่รู้ว่าจะมาถึงเซิร์ฟนี้ไหมนะเพราะว่ามันจะหมดปีใหม่เอ้ยมันมันจะถึงปีใหม่แล้วเซิร์ฟนี้ไม่รู้มันจะได้กิจกรรมด้วยไหม นี่ไงเป็ดน้ำ อือหือ ไปชนมองอีกที ไฟ เป็ดน้ำพูด เฮ้ยเฮ้ยจะว่าอันนี้ โห เกือบตาย ทีเดียวขอให้ตายเลย โอเคตาย สี่ดาวพอดีเป๊ะเกือบละ ตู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  คูณสองได้แล้วนี่หว่า หวานเจี๊ยบ ปกติไม่เคยใช้หนอนถึง skill นี้เลยเว้ย ปกติใช้แบบ skill นี้ปุ๊บก็ไปล่างต่อไปแล้ว ไม่เคยได้มาลองใช้ ไม่ตาย มันไม่ตาย ชิบหาย ชิบหาย โอเคไม่แรง ทำทีมอะไรดีอ่ะยักษ์อ่ะ แล้วผมก็ หลังจากลงคลิปนี้เสร็จผมก็น่าจะแบบไปนั่งดูกัน ยักษ์เขาทำทีมอะไรกันบ้าง หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ทำทีมยักษ์อาจจะมาแบบพอให้มันในนี้ตอนแรกผมหวังแบบเออ การ์ดอนเซราปี้วิตินี่แย่สุดเลยก็คือมาน้ำ แต่ผมได้ยักษ์ฟ้า เออ เออว่ะ เมื่อกี้เพื่อนผมทักมา มันบอกนิสัยตัวมันดีหมดเลยนะ เชี่ย แค่ตัวเริ่มต้นผมก็ไม่ดีแล้ว อย่าว่าแต่นิสัยเลยนิสัยตัวเนี่ยกลับไปรับ quest เดี๋ยวผมว่าไปทำ quest เดี๋ยว ตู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  ช่วยอะไรก็ใช้ตัวพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน ลิคาดอนเนื้อกว่าจะกลายกว่าจะแปลงร่าง ชาติไหนวะเนี่ย นี่ไงวิวัฒนาการเป็นนอน นอนอีกล่าง ไปอีกเมือง ของภารกิจ เชี่ยเนี่ย ผม คิดถ้าฟังผมเยอะสุดแล้วผมเติมแล้วผมได้ยักษ์เขียวนะ เฮีย แต่ว่าคงเป็นไปไม่ได้อะเรื่องหวังเลยผม ฮ่า เซ็งเลย เซ็งเป็ด ตัวนี้มาแล้วเซ็งเป็ด มีอะไรดีๆบ้างเนี่ยตัวก็เปิดได้น้อยหน่อย <coughs> คิดถึงไอดีเก่าเลย ตอนนั้นแบบได้มิวทูเกาะมายังเล่นไม่ถึงไหนเลยเลิกเล่นก่อน อุตส่าห์ทำคลิปเออได้มิวทูเกาะมาสรุปเล่นแป๊บเดียว เลิกเล่นแล้วก็เลิกทำไปเลยคลิป จะหมดปีแล้วผมก็เลยกลับมาทำคลิป กลับมาชวนเพื่อนเล่น Poke saga พอดี ก็เลยเออ กลับมาทำคลิปแล้วกันเดี๋ยวรอบนี้เล่นจริงจัง ไม่จริงโจ้ <coughs> ตอนนี้จริงจังไม่จริงโจ้นะ อาจจะต้องแบบ เม้มหน่อยอะเล่นแบบเม้มหน่อยอะหาตัวดีๆ ไม่งั้น ผมผมไม่น่าสู้ใครได้อะตัวเริ่มต้นก็ไม่ดีละ คนอื่นเขาแบบทำทีมไฟแน่ๆแหละ เพราะว่ามันทำง่ายสุดละ เฮียส่วนผมยักษ์ ยักษ์ฟ้าอะ เฮียเริ่มต้นมาจะไปก่อนจะไปตบเขาได้น่าจะโดนเขาแบบ ต้องแบบ นั่งสวดภาวนา ยุบหนอพองหนอ ใจเย็นๆ เดี๋ยวเราก็ตบเขาได้ อย่างนี้นะ ก็คือนั่นแหละ เซ็ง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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยักษ์ฟ้ามันอีโวได้ไหมเนี่ยไอ้กดไอ้กระจกมันก็ร้านค้า วี พี แล้วผมจะหาจากไหนวะ มันถามจริงเลยวะ กระจกมันหาจากไหนได้มั่งอ่ะ เฮ้ย อันนี้เป็นแค่การแสดง นี่ไง มาถึงเวลสองพอดี สวยสวย เกมนี้ต้องดองเพชรดีๆเลยนะ แต่มันจะหาเพชรจากไหนวะแต่ก่อนผมลืมละ มันได้เพชรทุกวันบอกว่าวะ วันละแบบ ทุกวันมันรีพีพีทุกวันไหมวะ แบบได้จากอันดับทุกวันทุกวัน หรือมันได้จากไหนผมก็ลืมไปละ ไม่ได้เล่นนานเหลือเกิน ตอนแรกไอดีแรกเลยนะ มาปุ๊บ จะไปสุ่มการันตีเทพ เอ้าทำไมสุ่มยี่สิบไปแล้วเทพมันไม่ออกวะ อ๋อ สรุปผมก็เลยกลับไปดูคลิป คลิป คลิปแรกตัวเองเลย อ๋อ คือมันต้องสุ่มหนึ่งทีสิบครั้ง กับสิบทีหนึ่งครั้ง มันถึงจะได้เทพ ผมก็แบบ ฮะ ใช่เหรอวะ เชี่ย ลืมได้ไงวะเนี่ย ก็เลยนั่นแหละ บรรลุ ตอนแรกแบบ ทำไมไม่ได้เทพวะ หรือมันต้องแบบเล่นเอาเพชร หรือก็เลยผมก็เลย ตอนแรกอะ ผมคิดว่ามันต้องเล่นเอาเพชรแหละ ผมก็เลยกลับไปดูคลิปตัวเองนั่นแหละ ก็เลยได้มา ก็เลยจำได้แล้วว่ามันต้องสุ่มหนึ่งทีสิบครั้ง แต่ถ้าเล่นเอาเพชรก็เล่นได้แหละ มันได้ชิปเซเลบี้ ก็คุ้มอยู่ แต่ว่าก็ไม่เหมาะกับสายรีทีแบบ เกลือ อย่างผมอะ ไม่ ไม่เหมาะเลย เกลืออย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวตอนบ่ายผมก็จะมีกินชาบูกับเพื่อนอีก อืม ใช่ เจอหน้าคนที่ จะตบผมนะ หรือจะโดนผมตบไหมก็ไม่รู้ อยากลองเล่นทีมน้ำบ้างวะ แบบอยู่ดีในหัวก็นึกถึงไคโอก้าขึ้นมา ก็นึกว่าอุ้ย เชี่ย เนี่ยดาบพวกนี้ต้องใช้ตัวน้ำเนาะ ผมก็เลยแบบเชี่ยถ้าทำทีมน้ำมันจะเป็นไงวะ แล้วผมก็คิดแบบ เชี่ยน่าทำวะ แต่ก็นั่นแหละ ตัวน้ำมันก็ไม่ได้หาง่ายๆอ่ะ ไคโอก้าอย่างงี้ ตัวอื่นอีก ใช่ใช่มาน้ำ ก็ไม่น่าใช่ไหม ด่านเก้าแล้ว พวกเขาปั้นตัวอะไรกันนะ ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นใครปั้นเลยนะ มันเก่งเหรอ โห มีคนใช้ตัวนี้ด้วยเหรอเนี่ย โห ตัวนี้ไม่ได้เห็นนานมากเลย ผมมีตัวอะไรมั่งอ่ะ เหนื่อยกับตัวเองว่ะ เคยรู้สึกแบบท้อกับตัวเองขนาดนี้มาก่อนเลย ว่าแบบเชี่ยทำไมกูแม่งดวงกากขนาดนี้วะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนอนรับลมหนาวอยู่บ้านกลับบ้านปีใหม่ เอื้อปิดขี้เกียจนะ อืม ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ไปขอลงด่านก่อนนะ ขออนุญาตไปฟาร์มก่อน ก็มาพูดคุยกันนิดหน่อย ถึงแบบการกลับมาทำ Poke saga ของผมนะ มาพูดคุยเกิดคิดถึงคนดูทุกคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมขอตัวไปละ ไปปั้นตัวก่อน ไปทำใจก่อน ว่าจะโดนเพื่อนตบ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ See you again.